น้ำโน้ค่ะแจกอุปกรให้เราคุณก็เห็นค่ะนี่อะนี่อะโอ้ยงี้หายแล้วหายแล้วพี่เสือรือเก่งว่ะทั้ ผมว่าไม่เสียดูดเก่งนะดูดดูดดูดขวดนมเหรอครับมันเป็นยังไงครับเป็นยังไงผู้ด่ก็เอาไว้ทวนแล้วว่าดีโอโมันไม่ได้โอกวน ให้หันมาดีให้หันมาให้หันมาได้แล้วขอโหน่อยว่คนได้มาจาใช้วิธีไหน้ด้เีนครัเกมนี้สำหรับคนดูเก่งนะครับ ภาพติ๊กเกนะคะภาพเกิดาเยังไงภาพกเกนะคะก็ดยังไงก็ได้่กดเกียวี่กี่ภาตัวนี้มา่ภาพตันี้วบนดูเก่งๆนะครับอ้นี่ีรบ้านะครับเกนี่ีบเด็กียอแพ้อมอ่ะเฮ้ยแต่ว่าที่ดเก่งใช่พี่เจ๊ได้ไั้ไ้เราเก่ง โอเคครับพร้อมนะครับให้หมดฝั่งพวกยกยกพวกขึ้นนะครับให้หมดฝั่งยกพวกขึ้นนะแล้วนะให้หมดฝั่งรกพวกขึ้นนะ Hãy คนอ่อนแรง ¡Ay, ay,

จบแล้วหมดแล้วอ่ะเดี๋ยเรามีที่สอครับี่องยัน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 เอาปีีาแล้ววยกลับไปนอนได้เลยทางนี้พี่ทไงนะว